ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนๆก็เมื่อวานนี้นะครับบิตคอยน์นะขึ้นไปถึง 100,000 ดอลลาร์ อย่างที่คิดไว้นะครับแต่ว่าเกิดโศกนาฏกรรมนะเช้านี้เนี่ย เทกระจาดลูดลงมานะอยู่ที่ 90,000 เคลงมาซะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก่อนจะปิดแท่งเทียนเนี่ยก็อีก12นาทีปิดแท่ง7โมงเช้านะครับ มันก็วิ่งอยู่แถวประมาณ 96,000 97,000 นะครับ ก็เดี๋ยวแท่ง day วันนี้นะดูทรงแล้วเนี่ย ก็ ยังไงยังไงก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะมองว่าจบคลื่นแล้วแล้วก็ขึ้น loop ใหม่หรือเปล่าเป็นการ reset set zero ใหม่ไหมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ไอ้ component ในแท่งนี้เนี่ยมันแบบโอ้ยมันทุบแรงดึงขึ้นดึงลงนะครับอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยพอร์ตแตกได้นะมี liquidity เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาย่อยดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันนะครับ4 ชั่วโมงนะครับก็ ดูตามภาพได้เลยนะครับเพื่อนๆมันก็ขึ้นไปเนาะเนี่ยขึ้นไปทำ high ตอน 104,000 เป๊ะๆนะครับ แล้วก็ลูดลงมานะตรงนี้จบอยู่ที่ 91,500 นะครับมองแค่เฉพาะแท่ง4ชั่วโมงนะครับก็คือขึ้นไปทำ high เนี่ยตอน 11 โมงนะครับหลังจากนั้นมาลูดลงโดยตลอดนะครับแล้วก็ลูดลงแรงๆเนี่ยเมื่อแท่งเมื่อเช้านี้นี่เองนะครับตี 3เนาะจริงๆลูดลงแรงตอนตี 5นะครับแต่ว่านะครับมีข้อสังเกตอันนึงนะครับ ก็ มีคนมารับของเยอะอยู่นะตอนขายเนี่ยก็คือขายนั่นแหละนะ panic sell แต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้คนขายตอนเริ่มต้นนะน่าจะมารอรับอยู่โซนล่างตรงนี้นะครับ มองเป็นชุดคลื่นนะตรงนี้นะ อันนี้อาจจะเป็น A B C อย่างที่เราคิดไว้จริงๆนะครับแล้วก็ จบเป็นคลื่น C ลงมานะครับเดี๋ยวผมลบตรงที่ผมวาดไว้ก่อนนะเนี่ยมองไว้ตรงนี้เป็นชุด A นะครับลงมา ชุดตรงนี้เป็น A B C นะครับ แล้วก็จบด้วยชุดนี้นะครับเป็นชุด C นะครับ A B C นี้เป็น คือเป็นจบ B แล้วกันเนาะ จะออกแนวประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ เลยมองว่าเฮ้ย มันเป็นโอกาสปะวะนะที่ให้เรารับนะครับ แถมนะครับตรงนี้นะทุบลงมาแรงเนี่ยไม่ได้หลุดขยักก่อนหน้าตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยมันก็ มีความสวยงามของมันนะ แต่ทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะใจเย็นๆนะครับ รับแบบระมัดระวังแล้วกันเนาะ เพราะบางทีเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นชนวนนะครับ จริงๆเราอาจจะนับผิดนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นชนวนทำให้เกิดการเด้งขึ้นมาแล้วก็รูดลงอย่างนี้ต่อนะครับ ไม่มีใครรู้นะอนาคตว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ ทีนี้มีข้อสังเกตอันหนึ่งเลยนะครับ ที่น่าสนใจ ตอนนี้มันหดกลับขึ้นไปแล้วเนาะ ดูตอนมัน sideway ออกข้าง แล้วดูตอนมันตอนทุบมันอีกทีหนึ่งนะครับ เราอาจจะต้องทยอยทยอยรับนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรับตรงนี้แบบเข้มๆนะ ให้เผื่อเหลือเผื่อขาดว่ามันอาจจะมีหลุด low มาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้นะในมุมมองผมนะก็จะมองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาตีเช็คกันนิดนึงนะว่าไอชุด ABC ที่ว่าเนี่ยมันขึ้นไปอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับที่ คุยกันเมื่อวานเนาะ เช็คแล้วเรียบร้อยนะเนี่ยมันขึ้นไป 1.1.2 โดยประมาณนะประมาณ 103,000 นะครับ แล้วก็รูดลงนะครับ อันนี้ก็มอง bias นะผม bias มองว่าตรงนี้เป็นชุด A B C นะครับ แต่ทีนี้ C เนี่ยบวกลบมันยังไม่จบประวัตินะ ยังเสียวๆสันหลังว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ตอนมัน sideway ออกข้างทำกรอบ แล้วมันค่อยๆลูดลงมาเนาะว่าตรงนี้มันยืนไหวไหมนะครับ จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ ในภาพของ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะครับ ถ้ามองตามสัญญาณ Stochastic นะครับ ก็ เป็นจังหวะให้รับของได้ 1 ไม้นะครับ ไม้นี้ถือว่าใจดีนะครับ ขึ้นไปปื๊ดนะครับ แล้วก็นี่มาปิดแท่งตรงนี้นะครับ ตอนประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงเนี่ยก็มีสัญญาณให้ซื้อไป1ไม้นะครับ ก็กดเบาๆได้นะครับ ก็คือเข้าทยอยเข้าใน 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่รู้นะว่ามันอาจจะเด้งขึ้นอย่างนี้ไปต่อหรือเปล่าถ้าอย่างนี้ก็โชคดีไป แต่ถ้ามันเด้งลงอย่างนี้นะครับ ก็เสียวๆสันหลังนิดนึงนะครับตรงนี้นะก็ให้มาเทียบเคียงกันเนี่ยก็มองเป็นในลูปอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันต้องเด้งขึ้นไปก่อนสักทีหนึ่งนะครับ ดูซิว่ามันจะเด้งได้แรงขนาดไหน แล้วก็ลูดลงนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ถ้าทรงมันจะดีนะครับ มันควรจะต้อง break high เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน loop 1 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าไม่ break นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าจะหลุด low ไหม บางทีไม่หลุด low นะ กระดอนเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อขึ้น loop ใหม่นะ ก็จะมี scenario ได้หลายแบบเลย ตอนนี้นะ มีสัญญาณซื้อเราก็กดทีละไม้นะครับ ทีละหน่อย โอเค จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราลองมาตีอย่างนี้ดูบ้างดีกว่านะตีเช็คจบตรงนี้นิดนึงว่าABC ตรงนี้นะครับ มันพอจะจบได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็รูดมาอยู่ที่เป้า 138.2 พอดีพอดีเป๊ะๆนะครับ ตรงนี้นะ ดูนะครับ ตรงนี้นะ ยังมีเป้า 89,500 นะครับ รออยู่นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าลงมาถึงไหมนะครับ ก็ถ้าลงมานะครับ ก็น่ารับเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ได้ลงมานะครับ ตรงนี้นะมี trend line น่าสนใจอันหนึ่งนะครับ ตีปุ๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันลงมา test แล้วมันไม่หลุดนะครับ เกิดเป็น spike เกิดขึ้นนะครับ เกิดเป็น spike เกิดขึ้นแบบสวยๆนะครับ เส้นนี้นะ เดี๋ยวแก้เส้นนิดนึง เป็นเส้นทึบตัวนี้นะครับ ก็เป็นแนวรับค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ประมาณ 93,000 นะครับ พอลงมาหลุดลงมาปุ๊บนะครับ ตอนแรกผม predict ว่าน่าจะลงแค่ 93,000 นะ ปรากฏว่าโอ้โหไหลลงมา 91,000 เลยนะครับ ก็ โอ้ยลงมาสลึกเลย แถมใช้เวลารวดเร็วมากนะครับ ตรงนี้ก็เลย ไม่แน่ใจเลยว่าเนี่ยมันจะกระดอนแล้วก็หล่นกลับลงมาแถวเส้นหรือเปล่าแถว 94,000 นะครับ ถ้าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะเพื่อนเตรียมไม้รอรับไว้ตรงนี้สักไม้หนึ่งนะครับ จะประมาณนี้เลย โอเคมา เดี๋ยวเรามาดู Ethereum กันบ้างนะ Ethereum นี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมเทรดอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ มันขึ้นไปค่อนข้างดีเลยนะ เนี่ยทั้งวันเลยนะครับ ดีมาก ดีดีสุดๆ ก่อนผมจะนอนผมนอนหลับฝันดี ฝันหวานว่ามันจะขึ้นไป ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นนะเพื่อน มันทุบลงนะมาดูแท่ง day กันนะครับ แท่ง day นะครับก็เป็นการ break ใน loop นี้แหละนะครับ ตรงนี้นะ break ตัว trend line ระยะเรียกว่าระยะมันเลยเนาะ เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนเป็นกราฟนี้แล้วกัน ตัวกราฟนี้มันรกมากมาดูอันนี้นะ อันนี้ก็รกเหมือนกัน กราฟนี้นะก็ เดี๋ยวลองลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับ กราฟชุดนี้นะครับ supertrend ไอ้เส้นแดงใหญ่นี่คือ supertrend week นะครับ ตอนนี้มัน break supertrend ขึ้นมาสูงประมาณหนึ่งแล้วนะ supertrend อยู่ 3,510 โดยประมาณนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมีแนวต้านในชุด loop ก่อนหน้านะครับ ก็คือชุดนี้นะ เราตีมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้มันเบรกด้วยเขียวใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็เลยมองว่าตรงนี้วันแท่ง day วันนี้เนี่ยก็คือเป็นการ หล่นกลับมา test เส้นนะครับ pull back ขึ้นกลับไป มีคนรับของเพิ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาส sideway ออกข้างนะครับ เพื่อกินกรอบเวลาแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมลุ้นเลยนะครับ ใน time frame day ก็ยังคิดว่าพอจะวิ่งต่อได้นะครับ Stochastic ใน time frame day เนี่ยก็หักหัวลงนะครับ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามันงัดหรือว่ามันสะบัดนะครับ ผมลุ้นให้มันเป็นเหมือน loop ตรงนี้นะครับ ก็คือขึ้น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีจังหวะย่อลงมาผมก็จะรับนะในส่วนของ Ethereum นะครับ ทีนี้นะเพื่อนๆมันจะมีอีก loop หนึ่งนะที่แบบสามารถตีมาพาด เพิ่มเติมได้นะ เส้น trend line นะครับ ก็เป็นเส้นนี้นะครับ อยู่ 4,877 นะ ใน loop ก่อนหน้านะครับ ตรงแถวๆตรงนี้นะครับ ผมตีมาพาดยอด high ตรงครั้งก่อนหน้าเนี่ย มันก็จะมี trend line นะครับ โอ้เครื่องเริ่มอืดนะครับ แล้วก็จะมี trend line ตัวนี้นะครับที่มาพาด ซึ่งตรงนี้นะ มันวิ่งขึ้นไป test เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่แถว 3,900 นะ แล้วก็ลูดลงมานะครับ แท่งนี้นะผมว่ามันต้อง sideway สะสมพลังอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ มี2 prediction นะ prediction แรกก็คือ หล่นกลับลงมาแถว 3,600 ปลายๆ แล้วก็เด้ง sideway ทำกรอบยิงขึ้นตรงนี้นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้ timing ไม่ชัดเจนนะว่ายังไงนะครับ ก็ ลองลุ้นกันดูอีกสักประมาณ week หนึ่งนะครับ หรือประมาณ2 week ไม่เกินนี้นะครับ ประมาณกลางเดือนเนี่ยอาจจะ sideway down ลงมานะครับ เป็นกรอบให้เราสะสมของแล้วก็ยิงขึ้นต่อนะครับ ตรงจุดนี้นะก็น่าสนใจเลยนะครับว่าจะไปต่อได้ขนาดไหนนะครับ ทีนี้นะใน time frame day ผมมองประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาย่อยดูใน 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับก็คล้ายๆ Bitcoin นะครับ ตัวนี้นะครับก็ Stochastic เนี่ยอยู่ในโซน oversold เรียบร้อยนะครับ ก็ลองลุ้นนะครับว่าให้มีแรงซื้อมหาศาลกลับคืนมานะเพื่อรั้งกราฟหรือว่ารั้งอินดี้ไม่ให้มันรูดลงนะครับ ตัว Fisher นะก็อยู่ในโซนบนอยู่นะครับก็พร้อมที่จะทุบได้เสมอนะครับ ทีนี้มันจะมีกรอบ Channel ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรา คุยกันทุกวันว่าเอ้ยมันเป็นกรอบที่มันวิ่งนะ sideway up ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยก็ตัวกรอบนะครับ มันเรียกว่าแตะเส้นตลอดเวลานะครับ ก็ พอตอนปัจจุบันตอนนี้นะครับ มันก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ แถมไปชนขอบบนนะครับ เป๊ะๆนะ ถ้าดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ลูดลงมาเลยนะครับ ตรงนี้นะก็ ลุ้นๆนะครับว่ามันลงจบแล้วนะครับ sideway อยู่ในขอบล่างหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ จะประมาณนี้เลย เดี๋ยว มาดูในส่วนของ 1 ชั่วโมงกันต่อดีกว่านะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีสัญญาณให้ทำการซื้อขายเนี่ยหลายจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นการย่อของตัว 1 ชั่วโมงลงมาให้เรารับของเนี่ย ชุดตรงนี้นะครับทยอยรับนะครับเพื่อน เพราะว่ามันดูถ้ามันมีหลายเรียกว่ามีหลาย strategy นะ มันขัดแย้งกันดีกว่านะครับ อย่างถ้าเรามองเป็น stochastic นะครับ เรารับในโซนล่างเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็คือมันลงมาเคลียร์ล่างแล้วนะครับ เนี่ยมีสัญญาณซื้อให้ลองนะครับ แต่ทีเนี้ยบางทีมันอาจจะไหลลงมาเกิดเป็น divergence หรือเปล่า หรือเกิดเป็นการสะบัดของตัวโซนล่างนะครับ ก็อาจจะมีมาให้รับได้อีกสักไม้หนึ่งนะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค ตอนนี้นะครับก็ปิดแท่งเรียบร้อยนะครับ สัญญาณมันจะดูสับสนสับสนนิดนึงนะครับ อย่าง Fisher ก็บอกให้ซื้อนะครับ แต่ว่าทุบนะ ตัว ETC ก็ บอกว่า crossing ray นะ โอเค มันมี ray ของมันนะอ่ะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไป Ether ของเราดีกว่า Ether นะครับ ตรงนี้นะก็ผมก็เลยมองว่าถ้าเรามองในภาพของ 4 ชั่วโมง เอ้ย 1 ชั่วโมงนะ โทษทีนะครับ ก็เป็นสัญญาณให้ทำการซื้อได้ อันนี้ที่มันขึ้นให้ขายเนี่ยก็คือ ตัวนี้ผมทำ strategy ให้มีทั้งซื้อและขายอยู่ในตัวนะครับ ก็อาจจะมีสัญญาณตอนมันทุบเนี่ยมันก็จะบอกให้ขายนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะว่าเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ loop ตรงนี้หรือเปล่า เป็นแอ่งทุบลงมานะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะคล้ายๆโซนนี้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมมีข้อสังเกตอยู่ว่าตรงนี้อาจจะแบบ ออกแนว sideway down นะ ไม่แน่เลยนะเพื่อนๆ ก็ต้องรอลุ้นกันดูนะ เนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ ลงเข้มๆอย่างเงี้ยมาเป็น A แล้วก็ sideway ปุ๊บ แล้วก็มีเป็น ABC นะครับ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้มีโอกาสที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็ฟืดลงมาตัวนี้นะครับ ก็ใครยังไม่มีของนะครับ รับไม้หนึ่งเบาๆได้นะครับ แล้วก็ทยอยทยอยรับนะครับ ในตัว นี้นะ <laughs> เสียวๆนะ เสียวๆไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้าจะรับให้ play safe จริงๆนะ ไปรับตอนที่Fisher มันจุ่มนะครับ จุ่มลงล่างแล้วก็cross ขึ้นแล้วนะครับ คล้ายๆสัญญาณตรงนี้ก็รับได้นะ ปลอดภัยดีนะครับ แต่ถ้ามันยังอยู่ระยะกลางตรงนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะมี แบบยึกหลอกนะปื้ดลงมาอีกดอกหนึ่งทันทีเนี่ย ก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดรับที่ดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาย่อยใน 15 นาทีดูสักเล็กน้อยนะครับ 15 นาทีนะใน Super Trend เนี่ยก็ดูเป็นทรงที่ไม่ดีแล้วนะครับเพื่อนแต่ว่านะครับก็จะมีแนวอยู่ 2 แนวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ break ยอดตรงนี้ได้นะครับ หรือ break 3,870 ขึ้นมาได้ มันจะเปลี่ยนทิศนะครับเพื่อน ตรงชุดนี้นะก็เราก็ลองลุ้นกันดูแล้วแหละนะว่าเออเราจะเอา strategy อะไรมารับนะครับ ถ้าเล่นใน 15 นาทีตรงนี้ทรงไม่สวยนะครับ รอให้ 15 นาทีสามารถยืนไหวก่อนก็ดีนะครับ เช่นลงมา ขึ้นสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งเราอาจจะซื้อนิดนึง แล้วก็กระดอนอีกดอกหนึ่งถ้ามันเป็นทรงยก low อย่างนี้นะครับ ไม่ทำ low ใหม่เนี่ย ตรงนี้สวยนะครับ เพื่อยิงขึ้นเลยนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะเพื่อนๆเนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้นะ เพื่อนๆลองดูนะว่าเนี่ย เหมือนพอมันกระดอนทีหนึ่งนะเอาตอนแค่ตอน sideway ก็ได้นะ กระดอนทีหนึ่งเราเข้าไม้ตรงนี้เนาะเข้าเสร็จปุ๊บมันขึ้นต่อนะมันก็ดูแบบสบายหัวนะครับ แต่ว่าดูอีกชุดหนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้นะอีก loop นึงตรงนี้เนาะขึ้นสัญญาณซื้อ 2 ครั้งเนี่ยที่มันดูสูงขึ้นตรงนี้นะ ก็คือยิงขึ้นต่อ แถมมีไม้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเราก็ทยอยรับแบบประมาณจังหวะพวกนี้เนาะเพื่อที่จะเล่นยิงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ ยิงขึ้นยิงขึ้นยิงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ตรงนี้พอหลุดตรงนี้นะก็หลุด 3,800 ก็ขายบางส่วนออกมานะครับ แล้วก็มารอรับใหม่นะครับ ก็ใช้สูตรนี้ทยอยรับขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยก็มันก็ทรงคล้ายๆกันนะ เอาแนวคิดนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะ โอเคครับเพื่อนๆก็ท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่า Bitcoin นะมันขึ้นไป100,000นะแล้วมันยืนไม่ไหวนะมันถูกทุบลงมานะเหลือประมาณ 90,000 ต้นๆนะครับ แต่ตอนปัจจุบันตอนอัดคลิปเนี่ยมันก็ sideway อยู่ในกรอบตรงกลางนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากรับของนะครับ เพื่อนๆเห็นกรอบมันค่อนข้างชัดแล้วเนี่ยก็ทยอยนะให้รับให้ต่ำกว่าราคาตรงกลางของมัน ผมว่าก็จะปลอดภัยมากนะครับ แต่อย่า overtrade นะครับ ก็แนะนำประมาณนี้ ส่วนของ Ethereum นะครับ มันก็เป็น range ที่ค่อนข้างสูงนะครับ วิ่งไป 3,900 ทุบกลับลงมา 3,600 นะครับ ก็ ราคาตรงกลางเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 3,750 ถ้าได้ราคาประมาณตรงนี้เนี่ยผมถือว่าสวย แต่ถ้าราคาสูงกว่านี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามันสวิงเนี่ยเราจะทนไม่ไหวนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ